Mobile Suit Gundam Battle Operation 2 สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Gundam Battle Operation 2 นะครับ หลังจากที่เซิร์ฟเกมนี้ก็ได้ปิดไปกว่า สาม วัน อ่า ไม่สิ ต้องบอกว่า สอง วันเศษเราก็ได้นั่งตารอว่าหุ่นอะไรจะเข้า ซึ่งมันก็ปรากฏอยู่ตรงหน้านี้แล้วครับ เรียกได้ว่าคุ้มค่าที่รอคอยจริงๆ เมื่อพูดถึงหุ่นภาค Sentinel แล้วเนี่ย ก็คงจะขาดคู่ปรับของ อี เอ็ก เอส ไม่ได้ ซึ่งตัวนั้นก็คือ Gundam Mark Five หุ่นประจำตัวของผู้นำกลุ่มปฏิวัติ New Design นั่นเองครับ อย่างที่ผมเคยบอกไว้ว่าตัวนี้เป็นตัวต้นแบบของโดเวนวูฟซึ่งพัฒนาโดยเจ้าเดิมที่เคยพัฒนาไซโคกันดั้มอย่างสถาบันวิจัยนิวไทออกัสตานั่นเองครับ นี่คือหุ่นตัวแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยก็ได้ครับสำหรับ Gundam Mark Five ก็เป็นหุ่นสายแดงใช่แล้วครับ มันคือหุ่นที่สามารถฆ่าแฟสพร้อมกันได้ เป็นหุ่น cost หกร้อยห้าสิบ มีเพียงเลเวลเดียวนะตอนนี้นะครับ มาดูอาวุธกันนะครับ อย่างแรกก็เป็น beam rifle ที่ยิงนัดเดียว stun มีทั้งหมด สี่ นัด อย่างต่อมาเป็น beam saber ที่ขนาดโคตรใหญ่เกือบจะเท่าดับเบิลเซต้านะครับ สามารถฟันได้แค่ สอง ที แต่รับประกันความใหญ่และยาวแล้วก็กว้างนะครับ อย่างต่อมา double beam cannon ที่อยู่ข้างหลังนะครับ สามารถยิงอ่าสองทีถึงจะเข้า cooldown เป็นปืนที่ยิงแล้วไม่ stun นะครับ สามารถเอาไว้ยิงต่อได้ แล้วก็สิ่งที่เป็นอาวุธที่โดดเด่นของตัวนี้เลยก็คืออินคอมนั่นเองครับ เดี๋ยวรอมันลงมา ปล่อยไปก็ยิงทั้งหมดสองครั้ง แต่ข้อดีคือมันสามารถใช้ยิงได้รัวๆฮะ เนี่ยคุณดูสิ พอผมปล่อยไปครั้งหนึ่งแล้วมันกลับมาเรายังใช้ได้ต่อนะครับ ไม่ใช่หมดไปเลย ถ้าเป็นพวก อี เอ็ก เอส ปล่อยอินคอมไปปั๊บมันจะหมดเลยทันทีนะครับ เอาไว้ต่อระยะไกลๆได้ ถ้าเกิดเราไม่สามารถเข้าไปบวกได้นะครับ แค่นี้แหละอาวุธ และคำถามก็จะเกิดขึ้น อ้าว missile ล่ะ ไม่มีครับ <laughs> ในเกมนี้ Gundam Mark Five ดันมีอาวุธแค่นี้ซะงั้น สงสัยจะกลัวโกงเกินไป แต่ตามเนื้อเรื่องก็จะใส่หรือไม่ใส่แผง missile ก็แล้วแต่โอกาส มาดูเรื่องการ boost ดีกว่า ตัวนี้ก็สามารถ evade ได้หนึ่งที เวลาที่พุ่งอยู่ก็ติด resist เหมือนกัน ตัวตัวนี้ก็ไม่สามารถพุ่งกลางอากาศได้นะครับ ให้ดูอีกรอบหนึ่งชัดๆเนี่ยครับกดไม่ได้ แล้วตัวนี้ไหนๆก็เป็นหุ่นเปิดปีทั้งทีเนี่ยมันมีความสามารถพิเศษอะไรไหมอ๋อ มันคืออย่างนี้ครับ ต้องเปิดปลอดมาก่อน เราต้องชักดาบมา อันนี้คือค่าเคาน์เตอร์ ซึ่งไม่ต่างอะไรกับ อี เอ็ก เอส เลยครับ ค่าเคาน์เตอร์ที่ค่อนข้างจืด <laughs> ความสามารถของหุ่นตัวนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาที่หุ่นของเราเนี่ยฟันกับศัตรูแล้วมันจะดีดออกใช่ไหม เวลาฟันปะทะกัน เราสามารถพุ่งได้ต่อนะครับ เดี๋ยวลองดู อย่างนี้ครับ แล้วเราก็พุ่งได้ต่อเลยฮะ เข้ามาตั้งหลักได้ ปกติถ้าเกิดเป็นหุ่นตัวอื่น เวลาที่เราฟันปะทะเสร็จตัวเราจะชะงักแป๊บนึงไม่สามารถขยับไปไหนได้ แต่สำหรับตัวนี้คือ ความพิเศษ เนี่ยเห็นป่ะ พอเรากดฟันเสร็จปั๊บ เราก็เด้งต่อได้เลย จะหนีออกมายิงถอยต่อก็ได้ฮะ ก็ตามนั้นครับ ความรู้สึกผมมันก็คือกันดั้ม Mark Three ที่สามารถเล่นฟันได้ เสียดายอยู่อย่างเดียวคือขาด pack missile สงสัยกลัวมันโกงเกินไป <laughs> จะเรียกว่าเหมือนเอาโดเวนวูฟที่เคยมีในเกมมาก่อนมาผสมกับ Mark Three ที่ไล่ฟันได้นั่นเองครับ โอเค งั้นเราไปดู part ที่จัดไว้กันเลยดีกว่าครับสำหรับตัว Mark ไฟว์ สำหรับ part ของ Mark ไฟว์ ที่ผมจัดเอาไว้นั้นเป็น part ที่ใช้แก้ขัดไปก่อนหลักๆก็คือเพิ่มให้มันอึดๆทนๆหน่อย เพราะว่ามันค่อนข้างเปราะบางเหมือนกับโดเวนวูฟ part ที่ผมจัดเอาไว้นั้นก็มีดังนี้นะครับ ขาเลเวลสาม เพิ่ม boost เลเวลสองกับหนึ่ง Space Frame เลเวลหนึ่งกันฟันเลเวลสามเพิ่มฟันเลเวลสามกับสอง แล้วก็กัน beam เลเวลสอง คือดูจากช่องสล็อตเขาให้มาแล้ว เหมือนมันพยายามที่จะให้บังคับเราให้ไปใส่ anti melee ให้ได้ แต่พอดีว่าใน ไอ ดี นี้ไม่มีผมก็เลยไม่ได้ใส่ เหลือช่องข้างบนเยอะมาก ตัวหุ่นผมแนะนำว่าใส่พวก part ป้องกันกับพวก boost อะไรนี้ก็กำลังดีนะครับ ไม่ต้องใส่ฟันก็ได้ เพราะเราสามารถเล่นยิงจากระยะไกลก่อนเวลาที่จะเข้าไปหาหุ่นเหลืองก่อนค่อยหาจังหวะเข้าไปสดโซนี่ก็เนี่ยครับไอ้ skill ที่ผมบอก power accelerator เมื่อ ทำการโจมตีที่เวลาเอาดาบชนกันเนี่ย ตัวหุ่นของเราจะสามารถพุ่งได้ต่อได้เลยโดยที่ไม่ต้องรอชะงักเสร็จนะครับ ส่วนอาวุธก็อย่างที่บอกอาวุธน้อย มีแค่สี่อันเอง น่าจะเพิ่ม missile มาอีกสักอันนึงอ่ะ <laughs> มันจะได้มีแบบอะไรใช้หากินเยอะหน่อย งั้นเราไปดูกันดีกว่าว่าสำหรับตัวกันดั้ม Mark Five จะเอามาเพื่อต่อกรกับหุ่นเหลืองที่กำลังได้ใจอยู่ณตอนนี้นะครับ ว่าจะเป็นยังไงเมื่ออยู่ในเกมนี้นะครับ ไปดูกัน ในที่สุดก็ได้เวลาที่จะแก้แค้นหุ่นเหลือง หลังจากที่แม่งลงแต่หุ่นฟ้า จริงๆมันควรจะเป็นหุ่นแดงตั้งแต่ดีโอนะ สงสัยกลัว กลัว Mark Five ไม่ได้ออกโรงมั้ง แต่ก็เอาเถอะ ตอนนี้หุ่นอะไรบ้างวะ ลืมดู มีเอ่อ โอ้โห หุ่นเหลืองสองตัว ถ้าฝั่งหนึ่งไม่แม่งมี Mark Five นี่ยิ้มเลยนะ นี่ไปก่อนดีกว่า ต้อง survey ก่อนมีหุ่นอะไรบ้าง เอ้ยมี เอ็ก เอส มี เอ็ก เอส แม่งโหแม่งแว้นยามาเลย หนึ่งที เอาไม่โดน โดนอีกตัวหนึ่งแทน หุ่นเหลืองน่าจะอยู่ในเรืออยู่ บีม Mark Five ที่เข้าฟันไม่ได้ก็ไม่ต่างอะไรกับ Mark Three แต่เป็นหุ่นแดง มาดิมาดิ เฮ้ยหุ่นเหลืองกูสดแต่วะ โอ้สดขนาดนี้ก็ต้องลุยแล้วล่ะเฮ้ยมีเห็นละเห็นละมีหาหมาหาหมาตัวหนึ่ง อินคอมเอ้ยเดี๋ยวอินคอมกูไปยิงใส่ยาทำไม เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะหืมเนียนเลยนะครับเนียนเลย ถอยเลยแม่งตามมาเคมกูต่อ มาหามันนี่ใช่ไหมใช่ด้วย โอ้ ถ้าไม่ติดที่มีดีโอเก็บไปแล้ว เอาเดี๋ยวเอานี่ก่อนเอานี่ก่อน อืม เรียบร้อย ยังยัง ไปไหน สวยเอาเหี้ยฟันเพื่อนขอโทษขอโทษ sorry nice to meet you โอ้ยเหี้ยแป๊บหนึ่งไปไม่ได้ อีกอย่างนึงมันจะไปได้ไงวะไม่ไม่แต่คนเหลืองฝั่งเรา ไปละไปเอาเอ็กเอสก็ได้ เฮ้ยไม่ ตายไปซะ อืมหุ่นภาคเดียวกันโอเค โอ้ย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  เมื่อกี้ไม่เห็นคนเห็นคนมันแอบเข้าเออเข้าไปไม่สนใจละ อินคอม บีม มันมึงออกนานจังวะ เคาน์เตอร์ไม่ได้ เอาอย่าบังสิโว มาเอาโล่มาบังทำไม โอ้แล้วแม่งมาวิ่งวิ่งใน map เต็มเลย ส่งแอร์ดีกว่า แจกรถแจกแถมมา แล้วเราก็ทำตัวเป็นคนดี แอบไปยึดฐานแป๊บเฮ้ยไม่เอาดีกว่า ยึดฐานละ เอาหุ่นมาเลย ใครอยู่คนเดียว เอาแม่งกลับไปละ อี เอ็ก เอส ตัวเดิมเลยนี่หว่า อ้าวอ้าวอ้าวหุ่นเหลืองอยากกระสด อินคอม บีม แจกรถแจกแถมครับแจกรถแจกแถม อืมเออไม่ยังไม่ตายไม่ตายยังไม่ตายไม่ไม่ตายเฉยเลย เหี้ยแล้วกูโดนเออตายเฮ้ยมีคนไปวางระเบิด เหี้ยพวกมึงแม่งยอดว่ะพวกพี่ถึงขนาดยามมาโดยการไปวางระเบิดเลยเหรอ ดีโอเยอะจัดอะ ทำงานลำบากมากเลย ไปไม่เป็นไรเราก็ทำตัวเป็นคนว่างก็ส่งแอร์ต่อไป airstrike reported นี่ การเก็บหุ่นเหลืองคนเดียวมันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับตัวนี้ แต่มันจะยากตรงที่ว่ามันมีดีโอคอยอยู่ใกล้ๆนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเล่นยิงก่อนเป็นหลัก อย่างหนึ่งมันจะดีกว่านี้ถ้าเกิดมันมี missile ด้วย ไม่ ติดคอม ไปเลยดีกว่าวะไปเลยดีกว่าวะรอก่อนรอก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น สวยเพื่อน อามา ไปไหน <laughs> บีบบีบไปละ นั่นก็ตามตูกูมา อืมโอ้ยกูโดนอีกแล้วช่วยกูด้วยเพื่อนขอบคุณครับ อย่าปล่อยให้กูโดนทำทำเราคนเดียว อย่าอ่านไม่แตกแล้วนี่หว่าสวัสดีครับเก็บตัวหนึ่งไปละ อย่าทำฉัน โอ้ย ส่งอินคอมไปแล้วกันกูไม่ไปละ กูไม่นาทีแค่เก็บหุ่นเหลืองก็พอ เล่นขาบ้านเรียบร้อย คอมอ่ะส่งไปให้ตัวแม่งเอามาตายอีกเอ้ยไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมีคนสดมีคนสด ไม่ แค่มันยิงกูจังวะ เออเก็บไปเก็บไปเออเยี่ยม กูไม่ออกไปหรอกถ้าเจอดีโออ่ะอินคอม กูส่งอินคอมไปตุนก็พอละไม่ บีม วัน ขอเดาตัวซ้ายต้องเป็นทำหมาทำหมา ไม่ใช่ไอ้เดีโอ <laughs> อดเหมือนตลอด <laughs> ไม่น่าห้าวเลย เฮ้ยแต่ไม่มีคนออกไปข้างนอกเลยวะงั้นไปยึดซีแป๊บ ฝั่งนู้นเขาก็ซื่อสัตย์ดีนะครับไม่มีใครออกมายึดข้างนอกเลย เป็นผมนี่ ขับหุ่นแม่งออกไประเบิดฐานต่อแล้ว แต้มยังไงไปปั๊มเข้ามา โอเคลืมเปิดดูสมาชิกสมาชิกโอนเลยไม่กี่คนละ เปิดตอนนี้กูว่าตายแน่ๆแต่ไม่ต้องห่วงเราไม่ต้องไปแล้วล่ะ เดี๋ยวยึดฐานก็พอ รอค่อยไปออกกันส่วนผมเหรอครับ กลับมายิงแอร์ต่อสิวะ เฮ้ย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 อย่าเพิ่งมานะขอขอขอ ขอส่งของก่อน เอ้ยอย่าเพิ่งยิงกูอย่าเพิ่งยิง ส่งตรงนี้แม่งเลย ติ่ง กูว่ามันจะกล้าโดนเปล่าวะ เอาหุ่นเกิดแม่งมาไม่มีคนสนละ แล้วเราก็จะแอบไปเข้าหลังมัน ไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่านะ แม่งเงียบมาก เงียบเพราะไม่ได้เปิดเสียงโอเปอเรเตอร์ไว้ เอ ดี นี้ หนึ่งตัว แต่ก่อนอื่นขอเก็บ ขอเก็บอันนี้ก่อนได้ไหมอยากเก็บหุ่นเหลืองก่อน เก็บมัน หนึ่ง สอง เรียบร้อย <laughs> ได้ชีวิตหนึ่งก็ยังดี backstab ไง <laughs> รอบนี้เปลืองตัวแต่ว่าคุ้มค่าที่ตัว <laughs> โอเค damage เยอะแต่ว่าอันดับเร็วไปหน่อยไม่เป็นไร ถือว่าเป็นเรื่องปกติของการเล่นหุ่นแดงในห้องตอนนี้ โอเค ก็จบไปครับสำหรับกันดั้ม Mark Five เสียดายแค่อย่างเดียวอะตัวหุ่นแม่งถ้าเกิดมี missile สักเข่งหนึ่งเอาไว้ยิงกาดนี่จะสะใจกว่านี้มาก หุ่นตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันต่อนะครับ ไว้เจอกันครั้งหน้าเมื่อมีโอกาสครับ สวัสดีครับ